สวัสดี CEO ที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ของผม เชื่อไหมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเงินอาจจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณก็ได้ ดังนั้น วันนี้เราจะมาสำรวจความกลัว การขาดความเคารพ หรือกรณีที่แย่ที่สุดคือฉันจะรวยเร็ว และคำแนะนำที่ชาญฉลาดจากคนที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการลงทุนในความพยายามของคุณเพื่อการเติบโตที่แท้จริง ลองมาดูกันเถอะ เคยสงสัยไหมว่าอะไรที่ขัดขวางคุณไม่ให้สร้างกองเงินสดของคุณเองได้ บางทีเรื่องบางอย่างอาจผิดพลาดในหัวของคุณ หรือมีเสียงเล็กเสียงน้อยในใจบอกว่าคนรวยทั้งหมดเป็นแฮมสเตอร์เลว มาเข้าชมคลิปต่อไปนี้เพื่อหาคำตอบว่าอะไรที่ขัดขวางเราไม่ให้ทำเงินได้มากมาย spoil นะ มันเกี่ยวข้องกับคำว่าเคารพ คุณ คิดว่าอะไรที่ขัดขวาง
What is it you think that blocks people from making money the most?
คนจากการทำเงินได้มากที่สุดเป็นเรื่องของจิตใจ หรืออารมณ์ขัดขวางพวกเขาหรือเปล่า
Is it mental? Is it an emotional thing that blocks them?
อะไรคือสิ่งที่ ทำให้คนลังเลใจในการหาเงินและทำ
What holds people back from earning more or making more?
เงินได้มากขึ้นเอาล่ะ หนึ่งในเหตุผลคือ
Well, I mean, one of them is whatever you hate
ถ้า คุณเกลียดหรือไม่ให้ความเคารพสิ่ง ใด คุณจะไม่ได้สิ่ง นั้นดังนั้น
or you don't respect, you're not going to get.
ถ้าคุณไม่ ให้ความเคารพกับคนรวยคุณก็จะไม่รวย
So if you don't respect rich people, you're not going to be rich.
ถ้า คุณไม่ให้ความเคารพคนที่
If you don't respect people who make a lot of money and you always talk trash about them behind their back, you're not going to be that person.
หาเงินได้มากๆและพูดด่าว่าคนแบบนั้นลับหลัง คุณก็จะไม่ได้ เป็นคนแบบนั้น คุณจะไม่ได้เป็นแน่ๆถ้าคุณชื่นชมใครสักคนที่เป็นผู้
You're just not. If you admire somebody that's a great executive and an earner and
บริหารที่ยอดเยี่ยมทำ เงินเก่ง และสร้างสรรค์ตัวเองอยู่เสมอ
recreating themselves, then guess what?
คุณรู้ไหมว่านั่นจะทำให้คุณประสบ
You'll eventually make that money.
ความสำเร็จเช่นกัน
So,
เงินและความสำเร็จจะ ไม่เข้าหา
money and success is not attracted to people that talk down to them.
คนที่มองมันใน แง่ลบเช่นเดียวกับ สิ่งอื่นๆพวกมันไม่เข้าหา
Just like anything else, they're not attracted to you.
คุณพวกมันต้องการที่จะได้รับความเคารพเงินก็ต้องการที่จะได้รับความ
They want to be respected.
เคารพไม่ใช่ความรัก
Money wants to be respected.
แต่เงินต้องการที่จะ ได้รับความเคารพ
Not love, but money wants to be respected.
เงินต้องการให้คุณพูดว่ารู้อะไร
It wants you to say, you know what?
ไหมฉันเคารพใน สิ่งที่เราทำได้
I respect what you can do with money and how much power you can bring to my family.
ด้วยเงินและพลังที่คุณนำมาสู่ ครอบครัวของฉันฉันเคารพมัน
I respect it.
ฉันต้องทำยังไงเพื่อให้ได้มามากขึ้น
What do I need to do to get more of
ดังนั้น เงินก็เหมือนกับแฮมสเตอร์ที่อยู่บนกรงสูงสุดที่ออกไปเที่ยวกับแฮมสเตอร์เจ๋งๆเท่านั้นหรอ ก็เข้าใจแหละ การพูดวิจารณ์ผู้อื่นแบบแย่ๆจะไม่มีทางพาเราไปสู่โกดังเมล็ดทองคำได้ ดังนั้น ผมจะพูดว่าเงินจ๋า วันนี้ดูทรงพลังสุดๆเลย มาดูกันว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลไหม โอเค ฟังให้ดีนะ สหายนักเก็บคริปโตของผม ถ้าคุณได้เก็บสะสมเงินเล็กน้อยและตอนนี้คุณกำลังฝันหวานว่าจะเพิ่มมันขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยแผนรวยเร็ว ใช่ไหม พวกเราทุกคนเคยผ่านจุดนั้นมาอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต แต่ถ้าคุณคิดว่า1,000 ดอลลาร์นั้นเหมือนกับวงล้อใหม่ที่คุณจะหมุนไปจนถึงคฤหาสน์กลายเป็นว่ามันอาจจะหมุนคุณไปสู่ที่ไหนก็ไม่รู้ สิ่งที่คุณควรทำแทนคือดูคลิปต่อไปนี้ แล้วซึมซับปัญญาเหล่านี้ เรียนรู้ วิธีหาเงิน
Learn how to make money before you start trying to learn how to make money make money.
ก่อนที่คุณจะเริ่ม พยายามเรียนรู้วิธี หาเงินให้ลอง หาเงินดูก่อนฉันได้เห็นคนมากมาย
I see so many guys, especially young guys, who are like, I've got $1,000.
โดยเฉพาะผู้คน หนุ่มสาวที่คิดว่า ฉันมีเงิน 1,000 ดอลลาร์ ฉันจะลงทุน 1,000 ดอลลาร์นี้ยังไง
How do I invest $1,000?
พวกเขาพยายามหาวิธีที่จะ
They try to figure out a way to get that $1,000 to compound.
ทำให้เงิน 1,000 ดอลลาร์นั้นเพิ่มมากขึ้น พวกเขาใส่ลง ไปในเครื่องคำนวณอัตราทบต้น
They put it into a compounding calculator and they're like, man, if I get 50% return for the next 4 years, I'm going to be
แล้วพูดว่าเฮ้ย ถ้าฉันได้รับผลตอบแทน 50% อีก 40 ปีข้างหน้า ฉัน จะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านแน่ๆ
a millionaire.
แต่ เรื่องของเรื่องก็คือ
The thing is that it's most likely that you're going to buy a fucking Dogecoin and then it's going to tank and then you're just going to lose $1,000 and be like, wow, I just worked for 2 weeks or 1 month to save that $1,000 and I lost it in seconds.
มีความ เป็นไปได้มากที่สุด ที่คุณจะไปซื้อโดช คอยน์แล้วมันก็จะราคาตก แล้วคุณก็จะเสียเงิน 1,000 ดอลลาร์ ไปแล้วจะคิดว่าว้าวฉันทำงาน 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนเพื่อเก็บเงิน1,000 ดอลลาร์นั้น แต่ฉัน กลับเสียมันไปในพริบตาหรืออีกนัย หนึ่งถ้าคุณนำเงิน
Alternatively, if you take that $1,000
1,000 ดอลลาร์นั้นไป ลงทุนในคำถามที่ว่า
and you put it into how do I
ฉันจะทำเงินเพิ่มได้ยัง ไง
make more money?
ฉันจะพัฒนาทักษะ
How do I actively improve the actions and skills that I have?
และการกระทำที่ ฉันมีได้ยังไง ฉันรับรองได้เลย
I promise you, if you learn how to add
ว่าถ้าคุณ เรียนรู้วิธี ที่จะเพิ่มทักษะของคุณขึ้น
50% to
50% มันจะทำให้รายได้ประจำปีของคุณเพิ่มขึ้นอีก 50% เช่นกัน มีแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งเสมอที่คิดว่าเมล็ดถั่ววาวับของเขาจะกลายเป็นต้นไม้ทั้งต้นในชั่วข้ามคืน ขอบอกก่อนว่ามันน่าจะกลิ้งตกจากชั้นและหายไปในตู้เย็นมากกว่า แต่ผมเข้าใจ พวกเราทุกคนฝันถึงผลตอบแทนก้อนโตด้วยความพยายามน้อยที่สุด แต่ไม่มีทางลัดหรอกนะแฮมสเตอร์ พัฒนาทักษะและทำงานต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะพบเส้นทางสู่โชคลาภก้อนใหญ่ สำหรับความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย สวัสดี CEO ที่รักและเหล่าแฮมสเตอร์ผู้ร่วมอุดมการณ์พร้อมที่จะตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คิดว่ารู้เกี่ยวกับเงินหรือยัง วันนี้เราจะเจาะลึกไปใน2ความลับที่จะทำให้ทุกสิ่งสั่นสะเทือน ตั้งแต่แม่ที่แอบเก็บเงินไว้ใต้จมูกของครอบครัว จนถึงเหตุผลว่าทำไมการให้เงินกับเด็กอาจทำให้พวกเขากลายเป็นแฮมสเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ถังแตกอีกด้วย เรื่องราวเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว งั้นมาเริ่มกันเลย เคยสงสัยไหมว่าการเก็บสิ่งเล็กๆอย่างเงียบๆเปลี่ยนเป็นทรัพย์สมบัติใหญ่โตมโหฬารได้ยังไง แม่แฮมสเตอร์ตัวนี้รู้แน่นอน เธอซ่อนความลับไว้ 32 ปี ความลับที่ใหญ่จนทำให้ลูกชายของเธอต้องตกใจอ้าปากค้าง และสามีของเธอร้องไห้หนักเลย คิดว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างความมั่งคั่งคืออะไร เรื่องนี้อาจเปลี่ยนความคิดของคุณไปหมดก็ได้การประหยัดรายได้
Saving 15% of your paycheck each month.
15% ของคุณทุก สัปดาห์นั่นคือกุญแจ สำคัญแม่ผม
That's the key.
ทำอย่างนั้นตั้งแต่
My mother did it back in the 50s.
ช่วงยุค 50 และเมื่อแม่เสียชีวิต แม่เก็บบัญชีนั้นเป็นความลับจาก
And when she died,
สามีทั้งสองของ
she kept that account secret from both of her husbands.
แม่แม่แต่งงาน 2 ครั้งน่ะ
She was married twice.
ผู้จัดการมรดกโทรมาหาผมและเขาบอ
And I got called by the executor and said, you got to come down here.
กว่าคุณต้องมาที่นี่ผมเป็นพี่ชายคนโต
I'm the older brother.
ผมถามว่า
And I said, what for?
ทำไมหรอ ก็นะ
We're a middle-class family.
พวกเราเป็นครอบครัว
He said, no, no, no.
ชนชั้นกลางเขาตอบว่า ไม่ ไม่ไม่แม่
Your mother
ของคุณได้สร้างความมั่งคั่ง
has created immense amount of wealth here.
มหาศาลที่นี่ คุณต้องลงมาดูสิ่ง
You got to come down and see what she did.
ที่แม่คุณทำ แม่ซื้อพันธบัตรโทรคมนาคม
So she bought 50% telco bonds.
50% ในเวลานั้นพวกมันให้ผลตอบแทนระหว่าง
Back then they were yielding between 6 and 7%,
6-7% และอีก 50% อยู่ในหุ้น S&P ที่จ่ายเงินปันผลแม่
and 50% was in S&P stocks that paid dividends.
ถือ portfolio นั้นมาเป็นเวลา 32 ปีและมันก็เติบโตอย่างรวดเร็วตลอดเวลา
She kept that portfolio for 32 years.
มันเป็น สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ
So it just grew geometrically over time.
นี่คือวิธีที่ผมเรียนรู้การลงทุน
It was really remarkable.
แม่แน่ใจว่า
And I learned that way.
แม่จะไม่มี หุ้นเกิน 5% ในบริษัทใดก็ตามและไม่เกิน 20% ใน
And that's sort of the way I invest. She never made sure that she had no more than 5% in any one stock and no more than 20% in any one sector, like energy or technology or whatever.
อุตสาหกรรมเดียวกัน เช่นพลังงานเทคโนโลยีหรืออะไรอื่นๆ เพราะงั้น แม่ก็มีการ กระจายความเสี่ยงที่หลากหลายมาก
So she had a lot of diversification.
ผมชื่นชมคุณแม่แฮมสเตอร์ ปากกว้างๆของผมไม่มีทางเก็บความลับได้ขนาดนี้แน่ แล้วพันธบัตรหรอ หุ้น S&P หรอ ผู้หญิงคนนี้มีแผนจัดการที่จริงจัง ในขณะที่ผมอยู่ที่นี่กับข้อจำกัดของสองแก้ม แค่พยายามจะเอาตัวรอดได้ถั่ว จริงๆเลยล่ะ ก็เอาเถอะ ช้าๆแต่ได้รับแจ็คพอตอย่างมั่นคง ผมว่านะ พวกเราเลยมีเวลาตั้งมากมายเลยล่ะ เพื่อนๆแฮมสเตอร์ นี่แหละของจริง เช่นเดียวกับที่ไม่มีแฮมสเตอร์ตัวไหนเรียนรู้การวิ่งบนวงล้อโดยแค่มองดู เด็กๆก็ไม่ได้เรียนรู้ความฉลาดทางการเงินเพียงแค่ดูเงินในมือของพวกเขา มีชิ้นส่วนที่ขาดหายอย่างใหญ่หลวงในวิธีที่เราสอนพวกเขา และมันอาจเป็นสิ่งที่ขัดขวางคนรุ่นใหม่จากการสร้างความมั่งคั่งของพวกเขา มาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างกันระหว่างการติดอยู่ในความยากจนหรือมั่งคั่งไปตลอดชีวิต ประเด็นสำคัญคือเว้นแต่ว่าคุณจะหาเงินได้
Here's the whole point. Unless you earn as a kid,
ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก โอเค นี่เป็นเหตุผลที่ว่าโรงเรียนล้มเหลวในเรื่อง
okay, this is why schools fail this.
นี้คุณทำการบ้าน
You can't homework money.
กับเงินไม่ได้เราเคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อน
We were talking about this before.
เว้นแต่ว่าคุณจะหาเงินได้ด้วย
Unless you earn it by creating value first,
การสร้างคุณค่าก่อน คุณจะไม่มีวันเรียน
you'll never be able to learn how to save or invest or spend or share.
รู้วิธีการออมลงทุน ใช้ จ่ายหรือแบ่ง ปันได้เลย
When parents give their kids $10 to go put it to the
แต่พ่อแม่ให้ เงินลูก 10 ดอลลาร์ไปให้กับการ ทำบุญไป โบสถ์หรืออะไร ก็ตามพวกเขาไม่ได้
giving thing, church or whatever.
เรียนรู้อะไรแบบนั้นพ่อแม่ไม่ให้เงินค่าขนมและบอ
Yeah. They don't learn it that way.
กว่าเอ้า
Kids give them an allowance and say, here's your debit card, whatever.
นี่คือบัตร เดบิตของลูกหรืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบัตร เดบิตสำหรับเด็กหรือ
Chase for kids or green, like that doesn't work.
เงินสดแบบนั้นไม่ได้ผลหรอกพวกเขาก็แค่ใช้จ่ายเงินของคุณมันไม่ใช่เงินของพวกเขา
They're just spending your money. It's not their money. They won't learn delayed gratification to save and invest if you're just giving them stuff.
พวกเขาจะไม่ได้เรียนรู้การรอคอยความพึงพอใจ ในระยะยาว เพื่อที่จะเก็บออมและ ลงทุนถ้าคุณแค่ให้สิ่งของแก่พวก เขานี่คือ
So this is why we start with value creation first.
เหตุผลที่เราเริ่มต้นด้วยการสร้าง คุณค่าก่อนโอ้ใช่เลย คุณพูดถูกมากมนุษย์ ให้เงินเด็กๆ โดยไม่ได้ทำอะไรเหมือนกับการให้อาหารเต็มชามกับแฮมสเตอร์ และคาดหวังว่าแฮมสเตอร์จะจัดสรรอาหารนั้นให้พอตลอดทั้งสัปดาห์ spoil เลยนะ มันจะหมดก่อนเที่ยงแน่ๆ ถ้าเราอยากให้พวกเขาเรียนรู้ เรามาแสดงให้เห็นกันว่าเราต้องทำยังไงถึงจะได้เมล็ดพันธุ์พวกนั้น เช่น การขายวิญญาณให้กับวงล้อ การยอมไม่นอนกลางวัน รวมทั้งสติสตางค์ของคุณด้วย สำหรับความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสุดหนึ่งเดียว บ๊ายบาย